เธอคือเทวดาเทวดา
ว่าไงล่ะชาวอีสานเขียว love the earth ปลูกผักสนุกไหม
โอ้ยเจ้าพ่อเจ๊งไม่เป็นท่าเลย
ก็บอกแล้วไงว่าเล่นหวยเนี่ยง่ายกว่าเยอะ มามะเจ้าพ่อมีเลขเด็ดไว้คอยซับน้ำตาชาวบ้านทุกๆคนแล้ว
เข้าเลยดีกว่า
พวกลืมแอบกันอยู่ที่นี่เองทำไมไม่ช่วยพลอยสายเก็บผักที่แปลงผัก
เมื่อวานเพิ่งเจ๊งไปแมปสูญเงินเท่าไหร่มึงยังไม่เข็ดไงครับหมองตัน
อ้าวโหกวงกวงอย่าไปว่าโกมันสิ โกมันเก่งนะ มันเปลี่ยนจากผักเป็นขยะได้ด้วย
ไอ้สตับเลยนี่ไอ้สมองกวงไอ้ตาเพชรลือสองคนใช่ไหมที่ขโมยผักของพวกอ้วไปอ่ะ
ขโมยผักชาวบ้านไปขายจะให้ลงทุนเพิ่มเป็นรอบที่สองหาเงินเข้ากระเป๋าไงมึง
อันนี้เห็นด้วยเลยเพราะว่าผีมันย่อมเห็นผี คนเลวก็ย่อมเห็นคนเลว เสียเนี่ยนะเรียกได้เลยว่าเลวเท่าๆกันกับไอโกเพราะฉะนั้นต้องมองเห็นความเลวซึ่งกันและกันอย่างแน่นอน
ขอตบกระโหลกหันร่างทรงหน่อยวะ มึงมาหลอกด่ากันทำไมวะ
หลอกด่าทำไม
นี่โกตัน โกคงจะต้องทำอะไรเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจซะหน่อยแล้วล่ะนะ
นี่พวกลือฟังนะ เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ ถ้าพวกลือกลับเข้าโครงการแล้วก็ อ้วนเนี่ยจะยอมลงทุนให้ใหม่ และที่สำคัญนะตอนเนี้ยขอให้พวกลือเนี่ยไปช่วยพลอยสายเก็บผักที่เหลือก็พอ
พวกเราทุกคนให้โอกาสโกตันอีกสักครั้งหนึ่งนะ
ก็ได้โกตันพวกเราจะลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าถ้าครั้งนี้ไม่สำเร็จนะก็ไม่ต้องมาพูดกันแล้วโกตัน
โก มันไม่ใช่ความผิดของโกเลยนะ ฉันเองต่างหากล่ะที่ลากโกเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้
ไม่เป็นไรหรอกพลอยใส บางทีการที่อาป้าป้ากับหม่าม่าอ้วนเนี่ย ถ่ายทอดวิชาปลูกผักให้อ้วน อีอาจจะรู้ก็ได้ว่า มันจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นในวันข้างหน้า
โอ้โห เท่สุดๆ
ก็ที่โกตันต้องทำขนาดนี้เพราะใครล่ะครับพี่ อุตส่าห์ให้คอยจับตาดูพวกนั้นเอาไว้แล้วก็ยังจะปล่อยให้เขาเข้ามาสร้างความเดือดร้อนจนได้แหมนี่ถ้า
สาธุรู้คงจะไม่พอใจ ให้พี่ทำอะไรไถ่โทษก็ได้แต่ขอร้องเลิกพูดกับพี่แบบนี้สักที
แหมพี่เทครับก็แค่อยากให้พี่ยอมรับว่าคิดถึงสาธุแล้วก็อยากให้สาธุกลับมาเร็วๆแค่นี้ครับมันเสียฟอร์มมากเหรอครับพี่เท
ให้ทำอะไรไถ่โทษว่ามา
แน่ใจนะครับ ฮะ ถ้าแน่ใจก็นี่เลยครับพี่เท ช่วยจัดการคำขอเหล่านี้ให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะครับ ยาวนิดนึงนะครับพี่ไม่รู้ว่า2 เดือนจะเสร็จหรือเปล่าโอ้ยผมว่านะครับให้สาธุกลับมาช่วยดีกว่าครับพี่
ไม่ไม่ไม่
อภอยใส เดี๋ยวพรุ่งนี้นะหรือตามพ่อค้ามาใหม่ เรายังพอจะมีผักดีๆส่งให้เขาอยู่นะ
ไอ้เงินไอ้ทองจดชื่อไว้ให้หมดเลยใครมันแปรพักมาร่วมกับทีมไอ้ตันอีกครั้งหนึ่งถือว่าประกาศเป็นศัตรูกับกวงคิดเพิ่มอีก20%ไว้
เสียกวงไม่มีเหตุผลน่ะ
ใช่
ใช่เลว
เฮ้ยความเร็วไม่เห็นต้องใช้เหตุผลใช้อารมณ์ผ่านๆก็พอแล้ว
ก็ได้ ถ้าอัวทำให้สำเร็จแล้วก็ ดอกเบี้ยของชาวบ้านทั้งหมดอ่ะ อัวจะเป็นคนจ่ายเอง
โก อย่านะโกแค่นี้โกก็เดือดร้อนมากแล้วนะ
เฮ้ยเกลือเรียกพ่ออย่างมึงจะมีปัญญาจ่ายเลยไอ้ฉุย
คราวเนี้ยอัวไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่อัวทำเพื่อชื่อเสียงของเตี่ยของเตี่ยของเตี่ยอัว
ได้เลยแล้วมึงกับกูจะได้เห็นดีกัน ไป แล้วเตะโชว์เท่าไรหวางอยู่ได้
ทุกคนร่วมมือกันแบบนี้สิสังคมถึงจะน่าอยู่
เหรอครับแต่ผมยังไม่เห็นว่าพี่จะทำอะไรเลยนะครับพี่เท
น้องโมครับ เดี๋ยวจะโดนครับ
โอ้โหพี่เทครับถ้าจะเอาเรื่องผมนะครับ จัดการคำขอเหล่านี้ให้เสร็จก่อนดีกว่าครับพี่ตัวผมเองเนี่ยรอได้
ตั้งแต่เป็นเทวดามาไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
ยังเหลือภารกิจให้ทำอีกตั้ง 1,847 รายการนะครับ อย่าอู้นานครับพี่เท
เทวดานะเว้ยไม่ใช่รถคูโบต้าพักหน่อยสิ
มาพวกเรามาลุงป้าเดินเร็วๆหน่อยสิมาเร็วๆเข้า เทวดาเจ้าขา
<laughs> นี่ไงชาวบ้านมาขอให้ช่วยถึงที่ไม่ต้องวิ่งไปหาให้เหนื่อย
สาธุ ลูกช้างนำเครื่องเซ่นมาถวายล่วงหน้าเจ้าค่ะจะขอให้เทวดาช่วยโครงการของลูกสำเร็จด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุ
กินเครื่องเส้นนี่งานหนักน่าดูเลยนะครับ
เอานะถือว่าช่วยให้ชาวบ้านได้ทำบุญไง <laughs> เฮ้ย หายไปไหนอะ
รับเครื่องเซ่นล่วงหน้าถือเป็นการรับสินบนครับพี่เท ผมก็เลยจัดการบริจาคให้สัมภเวสีไปแล้ว
เสียดายจัง
โอ้ยไม่ต้องเสียดายแล้วครับพี่เท ไม่ได้ยินเหรอครับสำรวมขอให้ช่วยให้โครงการเขาสำเร็จไง
ได้ยิน
ได้ยินก็รีบไปทำสิครับ
สั่งฉันอีกแล้วนะ
เอ้า ก็พี่เทติดทันบนอยู่อ่ะ
ฉันอยากตาย
ยังตายไม่ได้ครับพี่เท นอกจากเรื่องของสำรวมแล้ว ยังเหลือรายการอีก 1,847 รายการนะครับ รีบไปทำครับพี่เท
<laughs> คราวนี้แหละไม่มีใครสามารถจะขโมยผักของเราได้แล้ว เราก็รอแค่พรุ่งนี้มาดูความสำเร็จของโครงการนี้กัน
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันอยากจะดูโกมากกว่านะล็อกประตูแน่นขนาดนี้จะเข้าร้านได้ยังไง
<laughs> จริงด้วยแล้วเข้าไงอ่ะ
โอ้ย
จะบ้าแล้วอ้วนล้อเล่นว่ามีประตูหลังให้เข้า
ประตูหลังที่ไหน
อ่ะไปดูกันสิไปดูหน่อยมีแวะกินน้ำเต้าหู้ก่อนก็ได้นะ
โอ้โห ปิดร้านมิดชิด แถมมียามเฝ้าระวังอย่างดี คราวนี้ผักไม่ถูกขโมยแน่ครับ
ดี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 แล้วไหนละยาม ฉันอีกแล้ว แล้วทำไมนายไม่ทำอ่ะ
อ้าวพี่ ผมเป็นแขกรับเชิญนะครับทำมาหลายตอนนะครับพี่ พี่ทำบ้างนี่ครับ หรือจะให้ผมรายงาน เอ๊ะหรือว่าเรียกสาธุกลับมาดีนะ
ทำเองก็ได้
เทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ เธอคือเทวดา เทวดา